คำถามถัดไปค่ะ คุณมานวิกาตันติวิสุทธิ์ สงสัยว่าสมาธิจริงๆแล้วหมายถึงอะไร การระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆถือเป็นสมาธิอย่างหนึ่งไหมคะ
สมาธิที่แท้จริงคือความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต เมื่อจิตไม่ฟุ้งซ่านอันนั้นคือสมาธินะ เพราะองคุณของสมาธิคือความไม่ฟุ้งซ่านของใจหรือความตั้งมั่นของใจ ความตั้งมั่นของใจในอารมณ์อะไรอันหนึ่งอยู่ ในสิ่งนั้นๆอยู่ แม้อารมณ์อันนั้นจะเป็นอกุศลอยู่ก็ตามและตั้งมั่นในการที่จะรู้ว่าสิ่งนี้คืออกุศลอกุศลกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกอกุศลปรุงแต่ง กุศลกำลังปรุงแต่งจิตอยู่การรู้อย่างเงี้ยก็ยังเป็นสมาธิอยู่ อย่างเงี้ย แล้วสมาธิไม่ใช่ความสงบสมาธิไม่ใช่การตัดอารมณ์จากภายนอกออกไปจากการรับรู้ของใจอารมณ์ไม่ใช่การสมาธิไม่ใช่การหลีกเล้น ไปอยู่ใน ที่ที่มันวิเวกการทำสมาธิไม่ใช่การหลบ ไปอยู่ในภาวะความว่าง การทำสมาธิไม่ใช่ ภาวะการดำรงอยู่โดยฌานอย่างใดอย่างหนึ่ง เนี่ย แต่การมีสมาธิหรือตัวสมาธิคือความไม่ฟุ้งซ่านของใจ หรือการตั้งจิตที่จะคิด พิจารณาสิ่งนั้นได้อย่างติดต่อเนื่องกันไปตลอดสายอันนี้คือสมาธิเพราะถ้าไม่สามารถคิดสิ่งนั้นได้ติดต่อเนื่องกันไปตลอดสายมันก็ไม่มีสมาธิใช่ไหมล่ะ คือความตั้งมั่นของใจไม่พอ ถ้าเราพิจารณากายก็พิจารณากายได้อย่างติดต่อเนื่องกันไปตลอดสายนี่คือสมาธิในการพิจารณากาย ใช่ไหมการพิจารณาที่จะเห็นความเกิดความดับสามารถรู้การเกิดดับได้ตลอดสายก็เป็นสมาธิในขณะนั้น สมาธิไม่ใช่ท่านั่งแต่คือความตั้งมั่นของใจในทุกๆที่ที่เราสามารถตั้งไว้ได้เราจะเอาตั้งไว้ที่ไหนล่ะ ใช่ไหมล่ะ บางคนเอาไปตั้งที่บริกรรม บางคนเอาไปตั้งอยู่กับการพิจารณาร่างกายบางคนเอาไปตั้งอยู่กับการท่องธาตุบางคนเอาไปตั้งอยู่กับการกำหนดรู้การเกิดดับมันขึ้นอยู่ว่าเรา เอาสมาธิไปตั้งมั่นไว้กับอะไร ในกิจที่เราจะกระทำในวันนั้นถ้าเราตั้งมั่นอยู่กับการระลึกถึงพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นสมาธิ แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่สมาธิ แต่สมาธิมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณะ เป็นที่ตั้งเข้าใจไหมล่ะ <laughs> เราท่องธาตุบทท่องธาตุทำให้ เกิดความตั้งมั่นของจิตในการที่จะท่อง บทท่องธาตุไม่ใช่สมาธิ ใช่ไหมล่ะสมาธิก็ไม่ใช่บทท่องธาตุ สมาธิคือความตั้งมั่นของใจความไม่ซ่านแห่งใจ ในขณะที่เราท่องธาตุบางทีมันแวบไปในเรื่องนั้นยังมีอยู่ใช่ไหม อันนี้ถือว่าซ่านไหม ขณะที่เราท่องธาตุอยู่จิตแวบไปเรื่องนั้นแวบไปเรื่องนี้อันนี้ถือว่าซ่านไหม ไม่ซ่าน อันนี้ถือว่าไม่ซ่านนะ เพราะว่า เรายังตั้งมั่นที่จะสามารถท่องได้อยู่ ไอการแวบไปอะไรมันเป็นการกระทำเหนือเจตนาเพราะคำว่าสมาธิเราทำอยู่บนเจตนา อันเหนือเจตนาไม่เกี่ยวกับภาวะปกติที่เราเป็น แต่มันจะคิดไปนั่นคิดไปนี่คิดไปโน่นคิดไปโน่น ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะเรารู้มันอยู่รู้ว่านี่มันคิดอยู่ ส่วนการท่องก็คือการท่องไอการคิดก็คือการคิด มันหมายถึงว่าสมาธิคือเราเอาไปตั้งไว้กับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วสามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างติดต่อเนื่องกัน ไปได้จนบรรลุผลและสำเร็จประโยชน์ในสิ่งที่ทำ นั่นคือสมาธิให้เข้าใจอย่างนั้น ทีนี้ก็อยากจะยก <laughs> เรื่องบางเรื่องที่มีคนมาบอกว่า สมาธิถ้าไม่นั่งแล้วมันจะเป็นสมาธิได้ยังไง ใช่ไหม <laughs> นั่นแสดงว่าคนคนนั้นไม่เคยเข้าใจสมาธิเลย เมื่อเขาไม่เคยเข้าใจสมาธิเลยเขาก็เลยไปจำกัดความเป็นสมาธิอยู่กับการนั่ง ใช่ไหมล่ะ พระอาจารย์อยากจะบอกว่าพระพุทธองค์สรรเสริญสมาธิ ว่าสมาธิจะสามารถทรงอยู่ได้นานด้วยอิริยาบถไหน การเดินจงกรม อานิสงส์ของการเดินจงกรมคือจะทำให้สมาธิตั้งมั่นอยู่ได้นานคือความตั้งมั่นของใจเนี่ยมันอยู่ได้นาน แล้วไม่เสื่อมง่ายด้วยพวกว่าอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นพุทธพจน์ที่กำหนดตายตัวแล้วว่า สมาธิไม่ใช่การนั่งและไม่ใช่ท่านั่ง แต่นั่งทำให้เกิดสมาธิได้ไหมได้ แต่ยืนก็ต้องทำให้เกิดสมาธิได้เดินก็ต้องทำให้เกิดสมาธิได้นอนก็ต้องทำให้เกิดสมาธิได้ จะไปเอาสมาธิเฉพาะการนั่งอยู่มันก็ไม่ทันกิเลสแล้วทีนี้ ไม่ทันกิเลสหรอกเพราะกิเลสมันไม่ได้อยู่ในท่านั่งนี่ กิเลสท่าเกิดท่ายืนได้ไหม เกิดท่านอนได้ไหมเกิดท่าเดินได้ไหม มันเกิดได้สมาธิต้องตามไปทุกๆอิริยาบถ ทีนี้ก็บางคนก็บอกว่าก็เมื่อพระพุทธองค์สอนการทำสมาธิไว้ อยู่ในบทที่ว่า ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น เนี่ย ใช่ไหมนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นนี่คือลักษณะการสอนสมาธิของพระองค์ ก็อยากจะบอกว่า พระองค์ไม่ได้สอนการนั่งสมาธิ การที่พระองค์บอกว่าตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นคำว่าดำรงสติเนี่ยให้มั่นคือมั่นอยู่กับการนั่งเนี่ย นั่นคือการที่พระองค์สอนให้เจริญสติ ให้มีสติอยู่กับกาย ให้มั่นคงอยู่กับกายไม่ใช่สอนให้นั่งสมาธิแล้วเอาสติอันนั้นน่ะที่มั่นอยู่กับกายน่ะไปรับรู้ลมหายใจ นะให้เข้าใจอย่างนั้น พระองค์ไม่ได้สอนสมาธิแต่พระองค์สอนอานาปานสติคือเตรียมสติให้มั่นคงอยู่กับกายก่อนเพื่อให้สตินั้นรับรู้ลมด้วยสติ เข้าใจไหม ให้เข้าใจอย่างนั้นไม่มีอันไหนเลยที่พระองค์บอกว่าการทำสมาธิต้องอยู่ท่านั่งท่าเดียว ไม่มีหรอก พุทธเจ้าไม่เคยสอน ให้เข้าใจอย่างนั้น นะ